มีพี่ๆนะครับถามมาว่าพอจะอธิบายได้ไหมว่าหลักการในการหาค่าความลาดเอียงของหลังคาเนี่ยหรือมุม slope ของหลังคาทรงโมเดิร์นหรือทรงหมาแหงนเนี่ยนะครับมันมีวิธีคิดยังไงนะครับซึ่งหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินว่าถ้าเป็น metal sheet เนี่ยมันควรจะ slope อยู่ที่ สามถึงห้า องศาใช่ไหมแต่ผมบอกอย่างนี้ครับจริงๆแล้วของเรานะ เราใช้วิศวกรเป็นผู้หามุมพวกนี้นะครับใช้วิศวกรเป็นผู้คำนวณนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละพื้นที่หลังคาแต่ละผืนเนี่ยมันมีมุมที่ไม่เท่ากันอย่างแน่นอนนะครับเวลาวิศวกรเราคิดเนี่ยต้องอ้างอิงพวกหลักการตรีโกณมิติพวกสูตรพีทาโกรัสหรือ sine cos tan ที่เราเคยร่ำเรียนกันตอนเด็กๆนี่แหละซึ่งผมบอกตรงมันเยอะและยุ่งยากมากๆนะครับถ้าจะให้ผมอธิบายวันนี้ มันนานฉะนั้นผมจะมาบอก trick เล็กๆแล้วกันนะครับอธิบายอย่างนี้ครับนี่สมมุติว่านี่คือความ ห่างของหลังคาแล้วกันนะครับในทุกๆ span หนึ่งเมตรเนี่ยนะครับคุณผู้ชม หนึ่งเมตรนะครับมันจะต้องมีมุม slope ที่แตกต่างกันอยู่ ที่หกถึงเจ็ดเซนติเมตรนะครับฉะนั้นเราอยากจะรู้ความลาดเอียงของหลังคาเราทั้งหมดใช่ไหมเราก็เอาระยะห่างตรงเนี้ยระหว่างเสาเนี่ย ไปคูณกับหกถึงเจ็ดเซนเนี่ยตัวเนี้ยนะครับแล้วเราก็จะได้มุม slope ทั้งหมดของหลังคาเราที่กี่เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องบอกไว้อย่างนี้ ต้องอ้างอิงจากแบบที่วิศวกรเป็นผู้ออกแบบนะครับต้องดูตามรายการที่เขาระบุใจได้เลยวิศวกรเราคำนวณให้ทุกหลังอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม